อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าผมวันนี้เราจะไปไหนกันครับน้องไม้
ไปเที่ยว
ไปเที่ยวนะครับผม เราจะไปเที่ยวส่งท้ายปีนะครับผมวันนี้ เราจะเดินทางกันไปที่ บ้านอีต่องปิดล็อกนะครับผมไปทุกคนเดินทางไปพิชิตสามร้อยเก้าสิบเก้าโค้งครับผมแล้วก็ ตอนนี้ก็เวลา เก้านาฬิกาสามสิบเก้านาทีนะครับ ตอนนี้ก็จะสิบโมงแล้ว ตอนนี้จากที่นี่ถึงอ่า อำเภอทองผาภูมิก็สองร้อยแปดสิบสี่กิโลนะครับใช้ระยะเวลา สี่ชั่วโมงครึ่งนะครับผมในการเดินทางไปครับทุกคนเดินทางไปอีกสี่ชั่วโมงครึ่งครับผม ไปกันเลยครับ
We're ready to travel together. Pop song.
แล้วทุกคนเดี๋ยวพวกเราแวะเติมน้ำมันกัน ทางแรกก่อนนะครับผม จะได้เดินทางกันยาวๆ ก็ห้าเต็ม
เก้าห้าเต็มถังครับ
ถังแรกก็สามร้อยแปดสิบ บาท สิบลิตร น้ำมันก็ สามสิบห้าจุดแปดศูนย์สำหรับถังต่อไปน่าจะไปเติมอีกทีที่ปตททองผาภูมินะครับโอเคครับทุกคนไปเดินทางกันต่อครับผม
ขับรถไปสู่จุดหมายฟังเพลงดังเปิดหน้าต่างลุยไปให้สุดแรงกาย ไม่ต้องกลัวฉันเป็นกำลังใจ ปีนเขาสูง ไปชมวิวฝันให้ใหญ่อย่ารอเวลา ไม่ต้องห่วง แค่ให้ใจ ครบทุกที่ที่อยากจะไป แพ็กกระเป๋าแล้วเดินทาง มองดูฟ้า
โอเคครับทุกคนตอนนี้พวกเราก็อยู่กันที่น้ำมันปตท อ่าหนองกระทุ่มนะครับอีกประมาณสี่สิบกิโลจะเข้าอ่าสู่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับผมเดี๋ยวพวกเราก็
มันใกล้
แวะเติมพลังเติมพลังกันก่อนให้น้องไมค์ทานกับข้าวกับปลาก่อนนะครับ
ใช่พี่ไม่หิวใช่ไหม
ที่กินมาแล้วเมื่อเช้านี้ เดี๋ยว ไปซื้อน้ำซื้อท่าก่อนนะครับผม ครับทุกคนพวกเราก็ซื้อน้ำซื้อท่าอะไรเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมเราก็ได้กาแฟเซเว่น อ่าซื้อสองแพ็คเท่าไหร่นะสามสิบ หกบาท ซื้อแพ็ค
สองแพ็คอะไร
เออใช่ซื้อสองแก้วสามสิบหกบาทครับผมซื้อสองแก้วมาจากแพงกว่า ครับ
ใช่
กาแฟเซเว่นนี่ดีสุดแล้วครับผมเดี๋ยวให้เวลาน้องไมค์ทานข้าวเหนียวหมูปิ้งกันสักแป๊บนะครับผมเดี๋ยวก็ก็เดินทางกันต่อตอนนี้พวกเราก็เดินทางมาได้แล้ว หนึ่งร้อยกิโล
ร้อย
เหลืออีก ร้อยแปดสิบกิโลถึงทองผาภูมิ
ฮะ
<laughs> ป้าบอกว่าฮะ
ถึงแค่สองหอคูเอง
แล้วก็จากทองผาภูมิไปไปล็อกอีกหกสิบกิโล ถึงป้ายไงป้ายเดี๋ยวล็อกอ่ะพักรอบที่สองพักรอบต่อไปเดี๋ยวพวกเราจะไปพักที่อำเภอทองผาภูมินะครับผมเพื่อเติมน้ำมันกันก่อนขึ้นข้างบนนะครับผม ไปแล้วคนเจอกันครับที่ ทองผาภูมิครับผมน้องไม้ กินข้าวแซ่บๆจ้า เดี๋ยวเราเติมน้ำมันถังที่สองนะครับผมแล้วก็จะได้เตรียมตัวขึ้นไปล็อกกันนะครับผม ครับทุกคนสำหรับถังที่สองก็ เก้าจุดเก้าหนึ่ง ลิตร สามร้อยหกสิบบาทสำหรับถังที่สองครับ ครับทุกคนตอนนี้พวกเราก็อยู่กันที่ ปั๊มน้ำมันทองผาภูมิแล้วนะครับผมตอนนี้ก็เวลา สิบสี่นาฬิกา
ทำไมนะ
พวกเราก็ไปถึงกันบ่ายสองพอดีนะครับอ่าอันนี้ก็เป็นปั๊มปตทปั๊มสุดท้ายนะครับก่อนที่พวกเราจะขึ้นไปปิล็อกนะครับผม เหลืออีกประมาณเจ็ดสิบกิโลถึงปิล็อกแล้วครับผมน้องไม้
อืม
น้องไม้บอกอ้อนบอยแล้วปั่นในสิถึง
เจ็บตูด
ไป วันเราไปซื้ออเมซอนกินเติมกาแฟอีกรอบนึงก่อนขึ้นเป็นไงบ้างครับวันนี้
ไม่อยาก
เดินทางมาแล้วเกือบสามร้อยกิโลถือว่าเป็นการเดินทางที่ไกลที่สุดที่เดินทางมา
เหรอ
แต่แต่ทำเวลาดีนะ บ่ายสองถึงที่ทองผาภูมิละ
อืม
คิดว่าจะมาถึงกลัวมาถึงค่ำไง อืม อีกแป๊บเดียวครับผมเราจะไปพิชิตสามร้อยเก้าสิบเก้าโค้งด้วยกัน
ใช่
ใช
นู่นขอ่งเขาไปนู่นนู่น
เป็นยังไงบ้างใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้แล้วเนาะ
ใช่
เราไปถึงอีตองก็หายเหนื่อยเนาะน้องไม้
A few moments later.
ต้นตอนนี้พวกเราก็พักมันที่เรียบร้อยครับผมเราจะเดินทางกันต่อ
ใช่
ไปพิชิตสามร้อยเก้าสิบเก้าโค้งนะครับน้องไม้พร้อมไหมยัง
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมไหมยัง ไปครับทุกคนเดินทางกันไปบ้านปิล็อกครับ
ขับรถไป สู่จุดหมายฟังเพลงดังเปิดหน้าต่างลุยไปให้สุดแร กาย ไม่ต้องกลัวฉันเป็นกำลังใจ ปีนเขาสูง ไปชมวิวฝันให้ใหญ่ อย่ารอเวลา ไม่ต้องห่วง แค่ให้ใจ ครบทุกที่ที่อยากจะไป แค่กระเป๋าแล้วออกเดินทาง มองดูฟ้าซึมซับทุกอย่าง ชีวิตนี้มีเพื่อการผจญภัย ไปกับอาร์มไม่เคยเดียวดายหากระเป๋าแล้วออกเดินทาง มองดูฟ้าซึมซับทุกอย่าง
แต่ว่าเราทำการถ่ายรูปก่อนนะครับผม ไป พร้อมแล้ว ขอให้ทุกคนเตรียมตัวออกเดินทางได้ ไปพิชิต สามร้อยเก้าสิบเก้า โค้งกันครับ ไปล็อกตรงไป โอ้โค้งก็ยังยังไม่หมดนะครับทุกคนโอ้โค้งโอ้สู้ชีวิต ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วสุดยอดมากครับพี่โอ้โหอย่างแน่นอนเลย <laughs> แข็งแรงเกิน ยังไง จุดชมวิว ทางขึ้นเหมืองปิล็อกนะครับ ครับทุกคนตอนนี้พวกเราก็อยู่กันที่จุดชมวิวกมกิโลเมตรที่สิบสองนะครับผม น้องไมค์ปวดฉี่ตอนขึ้นเขา เป็นไงครับน้องไมค์ โล่งยังฉี่ปวดร้อนแดดร้อนนะครับ
ใช่
แต่ตอนขึ้นมานี่อากาศดีมากเลยนะยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดองศา นะครับทุกคน อย่างสูง
ร้อน
เป็นน้องไม้น้องไม้มึนหัวปะ
อืม
ขี่มาสามร้อยเก้าสิบเก้าโค้งชิวๆป่ะ
ไม่ ใช่
ชิวๆจากจุดที่นี่ถึงบ้านอีต่องก็ประมาณสิบ
มีฝุ่น
สิบกว่ากิโลนะครับวันนี้ก็ ดีหน่อยครับวันนี้คนไม่เยอะเพราะว่าคนน่าจะมาเที่ยวกันเมื่อวานหรือว่าวันก่อน เขาก็เริ่มทยอยกันกลับกันหมดแล้ว
โอ้
สูงวะ
โอ้ยเข่าแล้ว
เออ อย่างสูง
ข้างล่างมันเป็นอะไร
ก็เป็นป่าคือเหมือนน่าจะทางเราขึ้นมาปะ เราเราขึ้นมาปุ๊บเราขึ้นมาปุ๊บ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 ไง
วันนี้เราน่าจะเข้า
โอ้ ขนาดรถไอติมมันขึ้นมาได้ไหมหมายว่าเก่งไหม <laughs> ไปครับน้องไม้เหนื่อยไหม เหนื่อยไหมคนดีมีพี่เป็นแฟน
เหนื่อย
ดู <laughs> สี่โมงเย็นแล้วก็ยังร้อนอยู่
บังหน่อย
ไป เออไม่เอาหมวกมาใส่ล่ะ
ไม่ ใช้พี่มันให้เป็นประโยชน์
ไปครับทุกคนเดี๋ยวเดินทางกันต่อไปบ้านอีต่องอีกสิบห้ากิโล ไป โอ้รถเขาอย่างเละเลย ดูเลยโอ้โห รถอย่างเละอ่ะ เฮ้ย ดีไม่ล้างรถมานะ อย่างเละเลย ในทางที่จะขึ้นมาไง
ไป
ไปทุกคนเดินทางกันต่อครับไปอีต่องครับผมไป อ่ะห้องเขา
At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening?
ถึงแล้วครับ บ้านอีต่องครับผม
I can't be too sure, but one day I'll be
ถึงแล้ว ยินดีต้อนรับสู่บ้านอีต่องครับทุกคน
แล้วค่ะ
อ่า อ่า
Life lessons come one in a dozen.
ไอ หาที่ก่อนนะที่ว่าบ้าน
The other eleven get something from nothing.
พ่อ
I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question is in the Last chapter. You gave me the sword I have today.
ต้นที่ยาว
Without you, I never could walk away.
อ่า นะครับ
Now I see what you teach. I never leave. I always should have stayed. Yeah. Is this really happening?
อืม
I can't believe it's true.
ก็
I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours
ครับ ถึงแล้วครับผมที่พักของเราคุณพ่อโฮมสเตย์ ไป เขาบอกว่า หกโมงครึ่งเขาจะปั่นไฟให้ถึงสามทุ่ม
สามทุ่มก็ไม่มีไฟเลย
ก็อาบน้ำให้อาบน้ำก่อนสามทุ่มไง
อ้าวแล้วสามทุ่มก็ไม่มีไฟใช่ไหม
เออครับทุกคนก็ พวกเราก็อาบน้ำอาบท่าอะไรกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมเดี๋ยวพวกเราจะมาดู อ่า ห้องที่พักกันครับ อ่าที่พักชื่อว่าคุณพ่อโฮมสเตย์ครับ นี่ครับบรรยากาศรอบห้องนะครับผม เข้ามาก็จะเป็นอันนี้ก็เป็นม่านนะนะครับข้างนอก มีที่จอดรถในตัวนะครับ พวกเราไม่ได้ไปที่อ่า ไม่ได้ไปพักที่ข้างในตรงริมน้ำเพราะว่า มันไม่มีที่จอดรถส่วนตัวครับผม ถ้าจะไปพักที่พักข้างในมันต้องเอารถไปจอดอีกตรงข้ามอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็เดิน หิ้วของของเรามีเยอะก็เลย อ่าเลือกเช่าตรงที่นี้ครับนี่ครับบรรยากาศ ภายในห้องนะครับผม ครับ ตอนนี้ก็เวลาจะห้าโมงแล้วก็ อากาศเริ่มเย็นๆแล้วครับ
อ่ะ จ้า
ครับอ่างล้างหน้า อยู่ข้างนอก นะครับ นี่คือห้องน้ำ นะครับ ห้องน้ำก็มีเครื่องปรับน้ำอุ่นนะครับ อ่า ครับทุกคนเดี๋ยวพักผ่อนกันสักแป๊บเดี๋ยวตอนเย็นจะไป หาอะไรกินตอนเย็นแล้วก็เดี๋ยวไป ดู signature ตอนเย็นครับผมชมวิวที่ในหมู่บ้านอีต่อง ริมแม่น้ำแล้วก็ตรง signature ก็คืออ่าป้ายเขียนชื่อครับผม ไปทุกคนเจอกันตอนกลางคืนครับ ครับทุกคนตอนนี้ก็เวลา สิบแปดนาฬิกาสิบนาทีนะครับ เดี๋ยวพวกเราก็จะ เดินไปที่อ่าในหมู่บ้านตรงริมน้ำในอีตองนะครับ ไปหา ชมวิวบรรยากาศ แล้วก็ หาอะไรกินครับผม ทุกคนตอนนี้ก็นี่ครับ ยี่สิบ สามองศานะครับ ทุกคนบรรยากาศ เหมือนเปิดแอร์ที่บ้านเลยครับ ใช่ไหมน้องไมค์ อากาศดีปะ หนาวอากาศหนาวครับอากาศดีมาก ไปทุกคน เดี๋ยวไปเจอกันที่ข้างในอีตองครับ อากาศดีมากนะครับทุกคน ตอนนี้ก็ตอนกลางคืนแล้ว หลังสามทุ่ม ไฟน่าจะตัด เพราะว่าไฟหมดงบ ก็ถือว่าเป็นการอ่ะเดิน warm up ในตัวไงไม่ ดีไหม ถึงแล้วครับทุกคน บ้านอีตองก็ตอนกลางคืนครับ โอ้อากาศตอนคืนก็ดีอีกแบบ ถ่ายรูปไหม ถ่ายรูปไหม ครับทุกคนก็เดินเข้ามาถึงข้างในแล้วนะครับ เพราะบางที่เขายังไม่ไฟปิด
แล้วใครจะเห็น
อ๋อ
ร้านอาหารเขาไม่ปิด
นี่ครับบรรยากาศอีตองยามค่ำคืน โอ้แบบ ขี่รถมาวันนี้กับแบบตอนนี้แบบเหมือนแบบอยู่คนละโลกเลยนะ เออ ใช่นึกว่าแบบแอฟริกาแล้วก็ย้ายมาแบบสวิตเซอร์แลนด์ จริงไหมข้าวจี่ป่ะ ร้อนๆยังไงล่ะข้าว ไปบอกพักพีล็อก เนี่ยไป
รู้ตกใจเลย
นี่ไงที่ที่เขามาถ่ายรูปกันอ่ะถ่ายไหม ไม่ถ่าย
ไม่ได้ซื้อร้านเขานะ
ก็ถ่ายเฉยได้นะ เนี่ยส้มตำ กินบอก บอกดิ ตามสั่งจบง่ายดีคนละห้าสิบ ลงบ่ นี่ครับบรรยากาศวีล็อก สวยไหม ป้ายไงป้ายอยู่นี่ อยู่ใกล้นะยังไงป้าย เราพาน้องไม้กินข้าวก่อนครับน้องไม้หิวข้าว นะ กินให้เยอะให้อิ่มจะได้ เลิกหงุดหงิดงอแง
เราไปซื้อส้มตำต่อนะ
ครับผมทาน หมูกระทะกันครับ ทานหมูกระทะกันครับทุกคนน้องไม้อร่อยไหม
ไม่ได้กินเลย
เอาอย่าง ครับ ทานหมูกระทะกันครับผมหมูกระทะร้อนๆนะครับน้องไม้กิน กินหมูกระทะจนเตาดับ ขาดตอนเลยทีนี้ ใช่ไหม อ่า เดี๋ยวพวกเรารอ จะไปถ่ายรูปกับตะเกียงนะครับเปิดไงนะ เออนี่ไง เนี่ย ครับทุกคนพวกเราทานหมูกระทะกันที่เรียบร้อยนะครับ เราจะไปถ่ายรูปกับตะเกียงกันต่อนะครับผม ไม่ ครับทุกคนเดี๋ยวถ่ายรูปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไปซื้อ อ่าป้ายไม้
อ๋อรวมเลยใช่ไหมร้อยเจ็ดสิบค่ะ
ยี่สิบบาท
เอาแบบไหนซื้อป้ายยี่สิบบาทจ้า
พี่คะเอาลูกมาปิดได้นะคะพี่
ขอบคุณค่ะ เขียนนั่งเขียนได้เลยค่ะ
เนี่ยแจนดิ
สีอยู่นี่ได้ค่ะ นั่งได้ค่ะพี่
สีอะไร ครับ เขียน
เขียนชื่อหนูก่อนใช่ไหม
เออชื่อไม้เนี่ย
อามก่อนภาษาอังกฤษหรือภาษาไทย
ภาษาภาษาอังกฤษก็ได้
ภาษาไทยปากทำไม
อ่ะ
ภาษาไทย
ไฟเยไฟแช็กตรงนี้ขายค่ะ
แล้วแต่
อาม
หัวใจสีอื่นดิ เอาสีสีแดงนี่สีชมพูดิ
ใครจะพกไฟแช็กล่ะ
จะพอเขียนไม้มั้ยน่ะเขียนแล้วตัวใหญ่ใช่
คะ
ทำไมวะ
แล้วค่ะ
สีชมพู
พี่เปียกน้ำค้าง พี่ไปเช็ดนิดหนึ่งนะ น้ำค้างมัน
สีเขียวเหรอ
อืมมาอย่างเดียวพอ
อะไรอ่า ไปทุกคนเรียบร้อยเดี๋ยวเราไป ติดป้ายกัน ไป
เนี่ยไหม
สวย กำลังติดครับทุกคนอาร์มอาร์มรักไมค์ ใครบอกว่าอาร์มรักไมค์ ไมค์รักอาร์มก่อน
ใครคุณอะ
คุณนะ
คุณอะ
อ่า
ทำไมไม่เขียนว่า
ก็ นี่ครับ ไปแซกันยากครับคนนี้ ยากทุกทริป
เฮ้ยพูดเยอะวะ ทำไมต้องพูดเยอะ
ยากทุกทริป
เรา
ไปจะพาคุณนาย ให้เวลาถ่ายรูปเที่ยงคืนอ่ะเที่ยงคืนอ่ะไม่ถึงคืนไม่ต้องเลือกถ่าย
หิวข้าว
กินเหรอคือกินอีกเหรอ พี่อิ่มแล้ว อกอิ่มใจ
หนูไม่อิ่ม
เป็นไงบ้างครับน้องไม้วันนี้คืนนี้สนุกไหม อา อากาศดีไหมครับน้องไม้
ดีจ้า
อ่า พี่ล็อกไหนเจอของคาแรนวะเนี่ยคาแรนอยู่ไหน ไม้ของเราอยู่ไหน ไปน้องไม้พอยัง ถ่ายรูปไหนอีกไหม ไปน้องไม้ไปไหนต่อน้องไม้
พี่ชื่อ
ไปหาอะไรกินอีกบอก น้องไม้บอกว่าน้องไม้ยังยังไม่หิว
ยังไม่หิว
นี่ลูกชิ้นไหมล่ะ
น้ำมายังไม่หิว
ลูกชิ้นไหมล่ะ
น้ำมายังไม่หิว
ลูกชิ้นไหมล่ะขนม
หมา
หมา หมา หมา
แบบเนี้ย พี่กลัวมันกัด
ไป แมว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  เฮ้ แมวทำไมมัน หมา หมาไม่หนาวบอก
หนาวมาก
หนาวเลยชิวๆพี่ชอบอากาศอย่างนี้แหละ
คุณไม่ใส่เสื้อดิ ขนมจีบ
เอาบอก ขนมจีบใช่ไหมครับ
เอาสี่สิบค่ะ
เอาตำอีตองมีไหมตำอีตอง
ไม่คุยเลย
ก็ไม่มี
ครับทุกคนได้แล้วข้าวดึกอีกแล้วหมูกระทะมันไม่ มันเอา <laughs> กินหมูกระทะมันบ่อิ่ม
ไม่อะไรพี่ไปถ่ายสองคนนั้นเลย
ไอ้พอยังครับน้องไม้จะไปไหนอีกต่ออีกไหม
กลับจ้ะ
กลับจ้ะไปกินอะไรต่อปะกลับถึงบุรีสามทุ่ม ไฟดับละเขาปิดไฟละ บรรยากาศตอนคืน เวลาใกล้จะ สามทุ่มนะครับเขาก็ เก็บ ข้าวเก็บของนอนกันที่เรียบร้อยแล้ว เหลือแต่เราที่ยังเลาะกันอยู่ เนี่ยเขาน่าจะเปิดไฟตอนคืนด้วยเนาะ
ขาดอ่ะ
พัสดุ เหมืองแร่ หมูกระทะนี่ราคาเท่ากันหมดเลยนะสามเก้าเก้าแต่แม่งกินไปอีก ข้างบนนั่งหน้าก็น่าจะเป็นในหมูกระทะเหมือนกันปะ ครับทุกคน พวกเราก็กำลังจะเดินกลับไปที่พักกันนะครับ
อุ้ย
หิวเลยเบอร์นั้น นี่นะครับคนหิว กินหมูกระทะกับบะอิ่ม หิวเลยเบอร์นั้นคะน้องมาหิวมาจากไหนคะ
ขี่มาจากกรุงเทพไง
<laughs> ดูดิเขานอนกันหมดแล้ว เรายังเดินเลาะกินอยู่เลย ไปถึงถึงกันแล้วครับ โอเคครับทุกคนพวกเราก็ถึงที่พักกันแล้วเดี๋ยวพวกเรา ทานข้าวแล้วก็จะได้รีบพักผ่อนเพราะไฟก็จะปิดแล้วเขาบอกว่าไฟจะปิดสามทุ่ม ไปน้องไม้วันนี้เป็นไงบ้างครับ
เหนื่อย
เหนื่อยไหมวันนี้
เดินเหนื่อย
เดินเหนื่อยขี่รถเหนื่อย เป็นไงบ้างสำหรับกายสามร้อยเก้าสิบเก้าโค้ง
สุดยอด
สุดยอดเลยมึนหัวไหมเมาไหม
ไม่
ถือว่า ประสบความสำเร็จในอีกขั้นเพราะว่า
ประสบความสำเร็จอีกขั้น
ในการขี่มอเตอร์ไซค์ที่ไกลที่สุดใน ที่เราพวกเราได้ขี่มา
ไหนก็
โอเคครับทุกคนไว้เจอกันพรุ่งนี้เที่ยวกันต่อในพรุ่งนี้ครับผม
กระโปรงใหญ่ ใช่
แล้วทุกคนฝันดีครับทุกคนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย